เพราะครูไม่ได้ให้แบบนี้ง่ายๆนะคะเพราะแบรนด์ครูอะค่ะไป 60-70 ประเทศแล้วนะคะเราขายกัน 60-70 ประเทศแล้วยอดขายเราพุ่งปรี๊ดปราดปรูดปราดไปแบบไกลมากแล้วแต่เรามาช่วยค่ะ ช่วงโควิดเราช่วยเหลือคนที่อยากมีอาชีพจริงๆเอาวิชาครูไปแล้วไปขายของของคุณเอาวิชาครูไปไปขายแบรนด์ของคุณเอาวิชาคุณเพราะครูมั่นใจค่ะว่าคุณไปเปิดแบรนด์ไหนมาก็ตามเขาไม่มาจับมือคุณทำหรอกครูมั่นใจเพราะครูก็ทำมาหลายแบรนด์แล้วนะคะครูเคยทำมา5แบรนด์ค่ะทุกคนเผื่อใครไม่รู้ นะคะเขาไม่มาจับมือคุณทำแบบนี้หรอกค่ะเขาขายของแล้วแล้วเลย นะคะเขาไม่มานั่งจับมือคุณหรอกค่ะแต่สำหรับครูครูให้วิชาคุณไปคุณเอาไปทำเลยค่ะเอาวิชาครูไปขายของคุณ ทุกคนคะตอนนี้นพเก้าขายดังทุกช่องทางค่ะ Reel Line OA ไทม์ไลน์ เพจ เฟซส่วนตัว TT TikTok ดังทุกช่องทางแม้กระทั่ง YouTube ทุกคนไปถามกันเอาเองนะตอนนี้ YouTube มีคนตามหา ขายของได้ใน YouTube เป็นร้อยกล่อง ขายของได้ใน YouTube คนตามหาใน YouTube หลายคนในนี้ครูไปฟังไลฟ์มา เขาตามหามาจาก YouTube ค่ะ แล้วไปเจอคุณพอดีไปเจอคุณโพสต์ไปเจอคุณลงพอดีจาก YouTube เพราะฉะนั้นบอกแล้วนะคะว่าครู มีวิธีการ บอกคุณ แล้วให้คุณได้เห็นด้วยว่ามันทำได้จริงหรือไม่จริงแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะใครที่ยังไม่เก่ง YouTube ไม่เก่ง Shopee Lazada ใครที่ไม่เก่งในเรื่องของ Line OA หรือว่า ไทม์ไลน์ลงไงคะครู จะขายยังไงคะหรือว่ารีวลงตรงไหนคะครูไม่ต้องห่วงค่ะ ครูจะแนะนำคุณเลยว่าชื่อนี้ทักเข้าไปเลยเพราะเดี๋ยวครูจะไปหลังไมค์กับเขานะคะว่าโอเคไหม แล้วถ้าคุณทักไปให้เขาเอาคุณเข้ากลุ่มแล้วให้เขาเปิดสอนคุณ1คอร์สเต็มๆนะคะ1คอร์สเต็มๆเกี่ยวกับ ลง OA ลงยังไง ใน Reel ลงยังไงใน YouTube ปั้นยังไง ในไทม์ไลน์ลงยังไงถึงจะมีคนเห็นถึงจะมีคนทักโอเคไหม ถ้าโอเคเจอกันค่ะ9ถึง13ทักทีมงานนพเก้าได้ทุกคนนะคะไม่ต้องทักครูนะคะทักทีมงานนพเก้าได้ทุกคนเลย ถ้าทีมงานคนไหนไม่รับคุณคุณก็เปลี่ยนคนนะคะเพราะในที่นี้ที่คุณเห็นคอมเมนต์นี้ เกือบทั้งประมาณ 70% เป็นนพเก้าค่ะนะคะเพราะฉะนั้นลองทักไปค่ะเปิดโอกาสให้ตัวเองเปิดไฟให้ตัวเอง1ดวงค่ะ นะคะ วันนี้คุณอาจจะไม่เชื่อครู อย่ารอให้มันถึงวันที่ไฟคุณดับจริงๆแล้วคุณถึงมานึกถึงครูนะคะเพราะวันนั้นมันอาจจะไม่ใช่โอกาสนั้นแล้วโอเคนะวันนี้ลองรับโอกาสจากครูสักครั้งหนึ่ง เผื่อชีวิตคุณจะรวยกว่าครูไปอีกไม่รู้กี่ล้านเท่านะคะเหมือนใครหลายๆคนที่เปิดโอกาส